สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านครับ
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ
สวัสดี เราก็เดินทางมาถึงเนาะก็พักผ่อนหย่อนใจ
เดินต่อให้เราตอนนี้ที่เขาเรียกนะ
ก็ เก่งง่วงเนาะแม่มาต่อยก็ทำ เมี่ยงนะฮะแต่ผมกินไม่ได้นะมันเป็น
ใช่
แม่มาต่อยก็รู้สึกว่า
ของดองนะฮะ ผมจะไม่กินของดองนะ FC
ที่จำเงินไว้1,000 บาท
เออ
ผมก็เลย
ตีจำเงินนะฮะ FC
รีบ
ใช่ใช่ก็มี
ตั้งคลิปเลย
FC ท่านหนึ่งนะ
ฮะ
ใช่
FC ใจดีท่านหนึ่ง
ใช่อย่าบอกนะอาหารอารมณ์
หมดหรือยังอาหารอาหลงอ่ะ
ยัง
พ่อมาต่อยยังไม่ได้กินกับอาหลงเลยนะ
ใช่
มันเหลือไก่อยู่เอาไว้ให้อยู่
โครงไก่บอก
โครงไก่ใช่
กระดูก
โครง
โอเคโอเค
ไก่ได้อยู่
แซ่บอยู่ในนอกทอดเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บอร่อยอยู่เมื่อเช้าผมก็กินแล้ว
มี FC ใจดีท่านหนึ่งนะนายมาบอกว่าให้ค่ารถไถพี่ไทโซ่
อืม
วันนั้นใช่ไหม
ใช
อ๋อวันที่
่
อ๋อ
ไปดันปรับดิ
วันไหน วันนั้นเนาะวันนั้น
โอ้โอ้
วันที่
วันนั้น วันนั้นคือ
ไป
วันนั้น
ปรับหน้าดิน
ปรับพื้นที่
ปรับทัศนคติ
ปรับพื้นที่
อ๋อ
บ้านยาย
พื้นที่ของ
ไม่ใช่
พร
ยายพรนะครับ FC
อ๋อ
ปรับพื้นที่บ้านยายพร
ปรับพื้นที่วันนั้น
ใช่
เพื่อนให้เท่าไหร่
นะ มี FC ใจดี
500 บาท ค่าน้ำมัน
โอเค
ค่าน้ำมัน500 บาท
แล้วก็ให้ค่าอาหารทีมตีสหายอีก500 บาท
โอ้ขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบคุณมากมากครับผม
พี่เลโซ่แลกมานะ
ฮะ ให้เลยแบบหมดเลย
เอาหันไป
เอาครับ
จำชื่อ FC ไม่ได้นั่นแหละนะเป็น
อ่ะ
ครับ
FC ใจดีนะคะค่าน้ำมันรถพี่ไทโซ่นะ
ครับผม ขอบคุณมากมายครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเอาจับไมค์ก่อนไม่ทัน
ครับ
เขาบอกว่า
โอ้ไหวครับเลยนะโอเค
มันมืดจังเลย
คนมืดนะ
หมุนไหม
มองไม่เห็นอะไรเลย
โอเคนะ
เนาะ
ครับ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ก็
ค่ะ
มอบให้แล้วนะครับผม
เอาไปหมดนะมันช้อนอะไร
ดี
ใช่แล้วครับมอบให้
ช้อนอะไร ช้อนป่ะช้อนป่ะ
ฮะ
พร
ช้อนป่ะ
ถอนสิ
ค่าน้ำมันรถนะพี่
โอเคครับผมครับ
อ่ะ
แล้วผมขอบคุณมากมายนะครับผม
ค่ะ
ให้ทีมงาน
อ่ะ
500 บาทนะครับ
ตักแน่ตักแน่
รีบเลยอะไรรีบนะ
FC นะ ครับผม
รีบใช่กี่
ก็ ให้ค่าน้ำมันรถ
ครับผม
โซ่นะวันนั้นไง
อะไรรีบเลย นู่นใช่เออนี่คือ นี่ก็มวยแบบ
พี่เอกหนูเห็นพี่เอกนั่งอยู่กับหนูเห็นแฟนพี่เอกนั่งอยู่กับผู้บ่าว
รถเก๋งอีกแล้วเนาะ
รถเก๋งเหมือนเดิม
ป้ายแดงนะ
ป้ายแดง
ขอตังค์500หน่อย
เอาค่ารถให้เขา
<laughs>
ไหนไหน
จ้ะ
นี่ครับ บ้านแอนไนครับหลอดไฟ
จริงๆไหน
โอ้ยแจ๋วครับพี่ซี
กินทำไมหมดแล้วหนูแช่ไว้
โอ้ยเห็นจริงหมดแล้ว
เอ้า ปักปูทำไมเอาไว้แบบนี้
กินขนมจีนเลย
นี่ครับ
กินเหมือนน้ำยาปลาร้าแบบนี้
ปักปูนี้ก็เอาไปใส่ตู้เย็นนี่
นี่ด้านในครับ FC นี่ หลอดไฟครับด้านในของบ้านแอนไนครับ สวยงามมากครับพี่ซี
เสื้อเบอร์ L เหลือไหมใน
ด้านนอกครับพี่ซี
XL ก็หมด
หมดเลยบอก
หมดเลย
นอก
เดี๋ยวเดินไปดูเอา
จะได้เพราะว่าของ
จะได้
จะเป็นห้องครัวครับ FC
ไม่แค่ผักเลยแล้วผักแค่ของมันได้ไหม
เราจะไปทำเหรอ ผมจะส่งเลยเพราะว่า FC
ครับ FC
ให้ ไลค์กับน้องบอล
ด้านนอกครับ
โอ้
ว่าจะส่งแต่วันนั้นแหละแต่ว่ามันไม่มี
มันหมดหรือจะใช้ S
ข่าวดีนะ FC
ใช้ S นี่ ไม่ได้ขายเลย เพราะว่า
ร้อนข่าวดีแล้วนะครับ
เดี๋ยว รถหนึ่งใส่เองเอาเนาะ
FC นะ มี FC สั่งเสื้อให้กับโก
ยาก
จะเหลือไหมล่ะ
โก้ไลท์กับน้องปอนด้วยเนาะ
เสื้อของเราเนี่ย
ใช่
ขอบคุณมากๆครับผมนะฮะ
ทั้งหมดมี ยังไม่รวบรวมนะว่ามันเหลือกี่ตัว
โอ้ FC สั่งเสื้อให้น้องปอนกับโกโก้ไลท์
เพราะว่าจะได้
เดี๋ยว
แม่น
สั่ง
ค่อยลวกต่อ
โอ
นู่นนะฮะ
้
ในรถใหม่
แม่มาต่อยกำลังไปหาไซส์อยู่นะ
จะ
FC เนาะ
รวบรวมแล้วก็มานับว่ามัน
ไปหาเลือกอยู่ ว่ามีไซส์ตรงนั้น
ไปบ้าน
ตัวนะครับ
ไหมฮะนะ
มันตรงเตงดีเนาะ
มีไหมเอ่ย
นี่อันนี้ส่งให้ใครแม่
มีครับ
นี่ปอนกับเก้านะเดี๋ยวนะส่ง
โอ้ปอนกับเก้า
ปอนกับเก้า
ก่อน
น้องปอนเนี่ยน่าจะเบอร์ S น้องก้าวเนี่ยน่าจะเป็น SS เล็กสุด
โอ้ยะ ขนาดนั้นเลย
ใช่เขาตัวเล็กนะสองคนนี้เขาผอม
เหมือนจะประชดยังไงก็ไม่รู้นะคะ
ใช
เขามี่ไส้ไหมเขา SS ขนาดนั้นนี่
เนาะ
ถ้า SS นะไม่มีไส้ไม่มีพุงแล้ว
เขามีกระเพาะเปล่า
SS เนี่ยประมาณสองฝ่ามือนี่แหละ
เรามาทีมก็
มันคนหรือว่าอะไรนั่นน่ะ
สนุกสนานนะเฮฮา
เอวอ่ะเอวอ่ะ
โอ้
กัน
เขาเรียกอะไรกัน
เนี่ยนะครับพี่น้อง
ทรายอ่ะนาฬิกาทราย
โอ้ย
เอว
หุ่นนาฬิกาทรายเอาอย่า
แต่ผมดูแล้วหุ่นตามนะต้นตาล
ป่าเขาไปเรื่อยเปื่อยนะแอดในนี่นะ
อ่ะโอเคนะ FC นะ ก็เป็นข่าวดีนะฮะ
แหนมต่อยนะฮะก็
เดี๋ยวผมก็จะไปจัดส่งเนาะ
กำลังจะเตรียมแพ็คเสื้อให้กับนะ น้องปอนเนาะแล้ว
จัดส่งเลย
น้องปอนกับน้องเกล้านะ FC
ก็น้องก้าวนะครับโกโก้ไลท์เนาะขอบคุณนะครับ FC เนาะ
จะแพ็ค จะส่งแล้วครับ FC
ที่สั่งเสื้อให้น้องปอนเนาะ
แพ็คเสื้อแล้วก็ส่ง
ก็
ที่อยู่ก็เอามา
ให้อะไรไปส่งเนาะ
รวมทั้งทีมงาน
ฮะ
ไว้ตอนนี้นะครับผม
ที่นะ
ในไลน์ในเฟซบุ๊กก่อน
ส่ง จ่ายค่า
เอาก็ส่งมานี่บอก
น้ำมันให้กับพี่บ่าวโต้นะแล้วก็
ส่งมานี่บอกที่อยู่นะ
ใช่ไหม
เป็นค่าอาหารทีมงาน500
ใช่ใช่
บาทนะขอบคุณมากๆครับผมนะยูทูบเบอร์
ก็ ส่งเนาะ
ECU นะฮะ
ดูก่อน
ขอฝากไว้สั้นๆเท่านี้น้อง FC กันนะขอบคุณมากๆนะครับที่
ยาวๆหน่อยก็ได้
โอ้ส่งมาหาแม่นี่แหละ
รับชมนะครับ
โอ้ยไม่ส่งมาครับพ่อ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย
สวัสดีครับ
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ